สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจอกับผมอีกแล้วครับ เมธคนเก่าคนเดิมนะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิว 3 นาที 4 เกมนะครับวันนี้จะเป็นเกมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม 3 นาที 4 เกม เริ่มครับ นี่ครับ Treasure Island ครับผมเป็นเกมของดีไซเนอร์คนเดียวกับยามาไตนะครับ เกมนี้มันจะเป็นเกมที่เราจะเล่น 4 ผู้เล่นนะครับลุม 1 ผู้เล่น คราวนี้วิธีการเล่นคือนะครับผู้เล่นไอ้หนึ่งคนคนนี้เขาจะเป็นคนล่าคนฝังสมบัติไว้ไอ้4คนที่เหลือตามล่าสมบัติของไอ้หนึ่งคนนั้นนะครับ คราวนี้วิธีการเล่นก็คือ 1 ตาครับเราจะมี action action ก็จะเป็นการเดินไปหาสำรวจนู่นนี่นั่นครับ เกมนี้mechanic ของมันก็คือ เราจะทำการครับใช้วงเวียนนะมีวงเวียนมีเข็มทิศนู่นนี่นั่นในการลากเส้นต่างๆ แต่ข้อเสียของเกมนี้คือมันอิสระเกินไปครับ มันไม่มีตารางมันไม่มีอะไรเลย ผมเล่นแล้วผมหากันหัวลาน้ำเลยครับลุมกัน3คนยังหากันไม่เจอเลยครับ เกมใช้ได้ครับสนุกมีการหา clue หานู่นหานี่ครับ เกมใช้ได้แต่เกมนี้อิสระเกินไปครับ หายากโอเคเกมที่ 2 ครับไปครับ Dice Hospital ครับ เกมนี้เคยลง Kickstarter ไว้นะครับ เป็นเกมที่เราจะเล่นรับบทเป็นผู้อำนวยการนะครับโรงพยาบาล คราวนี้เราจะต้องทำการส่งนะครับพยาบาลต่างๆนะครับ ไปตามห้องต่างๆ เพื่อช่วยผู้ป่วย ผู้ป่วยจะเป็นลูกเต๋า เราจะได้ผู้ป่วยเนี่ยจากรถฉุกเฉินนะครับ มาส่งโรงพยาบาลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราต้องพยายามครับคัดคนป่วยออกไปออกไป แต่คราวนี้เกมนี้มันคือเราจะต้องคัดเป็นชุดๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่คัดเป็นชุดนะครับ มันจะได้แต้มน้อยน้อยมาก แต่เมื่อมันเต็มครับ เราอยากจะส่งทีเดียว 7-8 คนอย่างนี้ส่งทีเดียวแต่ ถ้าเราเลี้ยงไข้ไว้เยอะๆครับ คนใหม่เข้ามาไม่มีที่อยู่ครับ มันก็จะตายครับสามคำเกมนี้ผมให้เลยคือรถขนศพนะครับขับรถมาตายออกตายออกนะครับ เกมนี้เป็น worker placement นะครับ วางคนวางพยาบาลเสร็จแล้วก็ได้ทำ action ของช่องนั้น เราสามารถอัปเกรดห้องเพิ่มใหม่ได้ เราสามารถหยิบspecialist นะหมอคนนู้นคนนี้มาเพิ่มใหม่ได้ครับ เกมนี้สนุกดีเล่น 4 คนโหหวดกันมันแน่นอนครับเนี่ย Dice Hospital ครับ ต่อไปครับ นี่ครับ นี่ Sailblazer ครับ เป็นเกมที่เราจะเปิดทายประจนภัยไปเรื่อยๆ คราวนี้เกมนี้ครับความสนุกของมันคือการอัปเกรดเรือตัวเองนะครับทำยังไงก็ได้ให้เรามีเรือที่แข็งแกร่งที่สุดนะเพื่อไปตีกับโจรสลัดที่เรากำลังจะพบเจอตอนที่เราไปเปิดโลกนู่นนี่นั่นนะครับเหมือนวันพีซเลยใครเคยดูวันพีซนี่เหมือนกันนะครับ คราวนี้มันก็จะมีล็อกนะครับล็อกการ์ดคือการ์ดที่เราจะเปิดเจออีเวนต์นะครับต่อสู้นู่นนี่นั่น เราสามารถรับภารกิจส่งนู่นส่งนี่ขายของนู่นนี่นั่นได้ครับ แต่เกมนี้มันดวงนิดนึงผมเล่นแล้วผมอัปเกรดเรือมาจนเต็ม แต่ไม่เจอโจรสลัดให้ตีเลยสักคนครับตีใครไม่ได้ครับ คนอื่นเขาเปิดมาเจอกันตีกันยุบยับยุบยับครับ จบเกมคือใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะนะครับ นี่สุดท้ายครับ เกมเล็กครับผม เกมเล็กครับตัวนี้เป็นเกมจากฮังการีนะครับเป็นเกม Family Game เล่นง่ายๆครับ1ตาคือจั่วการ์ด1ใบเกมมันจะคือให้เราเรียงเลขครับจากน้อยไปมากนะครับโดยที่เปิด1ใบนะครับก็เลือกที่จะทิ้งหรือเลือกที่จะลงนะครับสุดท้ายคือมันเป็นเกมเก็บเซตใครเรียงเลข1ถึง5ได้ก่อนนะครับแล้วก็มันจะเป็นแต้มเก็บเซตของมันนะครับผมอันนี้สนุกมาก โอ้ เหนื่อยมาก4เกมลุยคนเดียวโอ้โหพีคโคตร
พีโคตรพีโคตร
พีโคตร
คนเชียร์ก็ลุ้นลุ้น
ใช่ครับอีกนิดนึงอันนี้อยู่ประมาณ20กว่าวิ <laughs> โอเคครับคราวนี้เดี๋ยวครั้งหน้าครับจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับ3 นาที 4 เกมนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอแค่นี้ครับเหนื่อยแล้วครับผมบ๊ายบายครับ